แมนซิตี้จืด อเกวโร่ยันเองติดเชื้อโควิด เป็ป กวาร์ดิโอลา กุนซือแมนเชสเตอร์ซิตี้ต้องเจอเรื่องปวดหัวอีกแล้ว เพราะเซร์คิโอ อเกวโร่ติดเชื้อโควิด สิบเก้า หลังเควิน เดอ บรอยน์ กับไคล์ วอลเกอร์เพิ่งเจ็บจากเกมชนะแอสตันวิลล่า เซร์คิโอ อเกวโร่ กองหน้าของแมนเชสเตอร์ซิตี้ประกาศยืนยันผ่านทวิตเตอร์อย่างเป็นทางการ เมื่อวันพฤหัสบดีที่ ยี่สิบเอ็ด มกราคมที่ผ่านมาว่า ตัวเองมีผลตรวจเชื้อหาไวรัสโควิด สิบเก้า ออกมาเป็นบวก ดาวยิงชาวอาร์เจนไทน์ทวิตข้อความว่า หลังจากสัมผัสใกล้ชิดกับผู้ติดเชื้อรายหนึ่ง ผมได้แยกไปกักตัว และผลตรวจล่าสุดออกมาว่า ผลตรวจโควิด สิบเก้า ของผมออกมาเป็นบวก ผมมีอาการอยู่บ้าง และผมกำลังทำตามคำสั่งของแพทย์สำหรับการรักษาตัว ดูแลตัวเองกันด้วยนะทุกคน โดยอเกวโร่ไม่มีชื่อลงสนามในเกม เอฟ เอ คัพรอบ สาม ที่เรือใบสีฟ้า ชนะเบอร์มิงแฮมซิตี้ สามต่อศูนย์ ทั้งที่ไม่มีข่าวเกี่ยวกับอาการบาดเจ็บแต่อย่างใด ก่อนที่เป็ป กวาร์ดิโอลา กุนซือแมนเชสเตอร์ซิตี้จะยอมรับว่ากุนต้องเข้าสู่กระบวนการกักตัว เพราะมีประวัติใกล้ชิดกับผู้ป่วยโควิด สิบเก้า ในเวลานี้แมนซิตี้กำลังทำผลงานได้อย่างยอดเยี่ยม จนขึ้นมารั้งรองจ่าฝูงพรีเมียร์ลีกแล้ว แต่กวาร์ดิโอลาต้องเจอกับปัญหานักเตะหลายราย โดยนอกจากอเกวโร่ที่ติดโควิดแล้วนั้น เควิน เดอ บรอยน์ กับไคล์ วอลเกอร์ ก็เพิ่งบาดเจ็บจากเกมชนะแอสตันวิลล่า สองต่อศูนย์ อีกด้วย